เห็นแต่หน้ากับจักสีไรเห็นหยังใส่พื้นหลังกันไหม ขึ้น4 ทุ่ม หรือว่าหนูจะไปไลฟ์ที่อื่น อยากให้คุณแอน จับทริปไปวัดภูยอดรวย
แบบไหน พาไปไหว้พระสิเจ
อืม <laughs> เจอรถพี่แอนที่ถนนสายเอเชียคันไหน
มีอยู่สี่คัน
มีสี่คันแต่ของพี่แอนสีดำ อยากให้คุณแอนจัดทริป แบบพาแฟนคลับไปเที่ยวอย่างนี้เหรอก็อยากก็ดีนะ
ไก่โบไม่โบเป็นไก่
เออ สวัสดีค่ะ
จะยกหัวเลย
อ๋อโอเค ไม่พูดนะ อยู่บนเรือค่ะ <laughs> เขาบอกว่าไม่ให้พูดว่าบนรถ
อ๋อ
สีดำป้ายแดงใช่ ขับเร็วไหม ถ้าเร็ว จะได้บอกลุงมดลุงมดขับรถดีหน่อยสิ แฟนคลับอำเภอบ้านแฮ แสบจ้า สาวเลยยังรอ มาผาชนะใดบ้างอุ๊ย ไม่ได้ยินชื่อนี้นานแล้วอ่ะผาชนะใดคือ ไอ้นี่โขงเจียมค่ะพี่ เขาไปดูอะไรนะพระอาทิตย์ขึ้นเหรอ พระอาทิตย์ขึ้นที่ผาชนะใด เดินทางปลอดภัยใกล้จะถึงแล้วค่ะ เราจะออกจากรังสิตมาได้ กำลังเดินทางไปที่ ไม่ได้อ่านแคปชั่น ไม่ได้อ่านแคปชั่นนะเนี่ย
หล่อนมีพิรุธนะ
มีพิรุธ นครสวรรค์ค่ะ ขอบคุณมืออุ้มใจค่ะ ใครอ่ะ
อะไรนะ
น่ารักจัง
เด็กน้อย บ้านศรีสะเกษ
FC คนขอนแก่น
ถามใคร
ครับ
มันมาถ่ายรูปกับแม่แล้วก็ถามแม่ว่าชื่ออะไร
ไม่อันเด็กน้อยเมื่อวานไงที่ถ่ายตอนเราซาวพี่แอนใช่ไหมไอยพี่แอนไหมครับ
เธอเข้าใจเด็กเด็ก Gen Z ไหมล่ะ Gen Z อ่ะ เขาก็จะแบบว่าเขากล้าพูดกล้าแสดงออกอะเนาะ วันนี้มาไทยอีกแบบมาไทยอีกรอบนึงจะยุ่นหนาไปที่ หน้าตาไม่เหมือนตอนเย็นเลยนะโอ้โห
ช็อตเลย
ช็อตสิ ป้านี่ก็งง หน้าตาไม่เหมือนตอนนั้นเลยนะ
เหมือนได้ไง
ใช่พี่แอนไหมคะ ขอถ่ายรูปได้ไหม
ชื่ออะไรนะครับ
บอสส้มหนีไปเซเว่นไหม
อีพิมพ์อีพิมพ์
อย่าถ่ายรูปอ่ะอย่าถ่ายรูปกับพี่แอนมาเนี่ยพี่แอนไม่ได้มาไม่เป็นไรแต่ถ่ายกับใครก็ได้แต่กับพี่ก็ได้
จะถ่ายรูปกับอีพิมพ์ไหมผู้ชาย
คือให้เป็นคนใกล้ตัวก็พอ
มานับเงินจะไปจ่ายค่าเซเว่น
อีพิมพ์วิ่งหนี
ได้ให้
เรื่อง ผัดมาม่าค่ะ
ถ่ายกับพี่เขาแล้วครับอีพิมพ์โย
ขอ
สวัสดีค่ะทุก
น
แค่แบบ
คน
มาให้พี่พันทีนี้
ได้มีส่วนร่วมว่าเอ้ย นี่นะใช่ไหม
เออ
พี่แอนไม่มาไม่เชื่อครับ
MC ดัง
ไม่มีพี่แอน
สบายด
ของเฉยๆกับเมื่อกี้
ี
เลยบอกมันไปเราถ่ายกับพี่ผู้ชายอยู่ในเซเว่นนะเดี๋ยว
เอฟชุดขาวที่น้องแอนใส่วันไว้ครูใจเป็นร้อย
เออ
อ๋อดีไหมคะโอ้ยดีค่ะ ลงคลิปแสดงสด
ยกหัวอีพิมพ์มาหน่อย
ได้เลยขึ้นเวที 4 ทุ่ม ไม่เป็นไรครับผมถ่ายกับใครก็ได้ ขอแค่อุ่นใจ เมื่อคืนมันก็มีหลายๆอย่างช็อต หลายอย่างนะพูดถึงว่านะ นี่แหละแต่ละวัน บรรยากาศ ไม่เหมือนกัน หน้าเหมือน พรุ่งนี้มันพดพิสัย เอ้ามันเป็นคอนเสิร์ต ซินเจนทา เขาหน้าเปิดคนให้เข้าดูฟรี ยังไม่รู้เลยเดี๋ยวพี่แอนเช็คเวลาให้นะ 4 ทุ่มไหม มันก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้เสมอ หัวสั่นด็อกแดกด็อกแดก เห็นพี่แอนแล้วมีแรงทำ OTR สู้ๆนะ สู้ๆด้วยจ้า คิดฮอด คิดฮอด ผมอยู่บรรพตอ๋อ วันที่นวอยู่วันที่นวนครสนุกมาก ขอบคุณค่ะ แล้วมันมีพี่คนหนึ่งหนูไป repost อยู่เขาอยู่บนตึก
อ๋อ
เออ
ผมถ่ายเขาอยู่
แล้วแบบโอ้โห สาดลงมาคนแบบ
ที่นวาครับ
อืม เท่าไหร่อ่ะพี่คิดดูคนวันนั้นอ่ะ
ผมถ่าย เขาอยู่ชั้น6อาจารย์นนท์เขามองอยู่ ผู้หญิงอ่ะ
พูดถึงว่า คิดว่าประมาณกี่คน
โอ้เยอะนะครับ
3,000น้อยไป
ลานใหญ่นะน่ะ
เยอะจริง
ไม่ใช่ลานเล็กนะน่ะ
วันนั้นคนเยอะใช่ค่ะ เยอะมาก เอาจริงไหมคะ ปีแรกที่หนูจะมา3-4 ปีที่แล้วอ่ะ ฝนตกแห้งแบบ เล่นบ่ได้เลย จนว่าได้ยกเลิก
พรุ่งนี้2 ทุ่มครับ
พรุ่งนี้เล่น2 ทุ่มไหมพรุ่งนี้2 ทุ่มนะคะบรรพตพิสัย มาวันนี้ก่อนเร็วๆ ที่รัก คุณแอนปล่อยเสื้อผ้าหมดยังค่ะ มีแต่เอิ่นเขามีแต่สิไปเอิ่นเขามาเอาเลยเดี๋ยวนี้ <laughs> บ่ไหวแล้ว วันนี้4 ทุ่มพรุ่งนี้2 ทุ่ม วันนี้4 ทุ่มพรุ่งนี้2 ทุ่มค่ะ วันนี้ลาดยาวลาดยาว4 ทุ่มลาดยาวนครสวรรค์4 ทุ่มพรุ่งนี้บรรพตพิสัย2 ทุ่ม มาเด้อว่าบ่มา อยากเจอ อยู่อำเภอซ้ำสูง อ๋อ ชอบมากอีหลาเว้า อิหยังพี่ดา ชามะนาว อัน มัทฉะ กินมัทฉะเพียวบ่เป็นไหม กินเพียวมัทฉะบ่เป็น เราเพียวกินเป็น <laughs> มัทฉะเพียวกินบ่เป็น อันนั้น กินสิกินมัทฉะกับน้ำมะพร้าวไง อยู่อเมซอนมีบ่ พิมพ์
มีแม่แต่ว่ามันมะพร้าวมันไม่ใช่มะพร้าว
เออมันเป็นน้ำมะพร้าวแม่นบ่
ใช่ค่ะ
นั่นล่ะมันก็เลย
เขาจะชูกลิ่นมะพร้าวนะไม่ได้ชูกลิ่นมัทฉะ
อยู่คาเฟ่ฉันก็บ่ได้ใส่บักพร้าวแท้ แต่ว่าก็แซ่บอยู่
โปรแม็ก
แซ่บ
ใช่ไหม
แต่อีพวกเป็นเมนูปั่นไอ้แบบพวกปั่นแบบ
ตอนนี้ก็โปรแม็ก
น้ำหวานอะไรเงี้ยอร่อยนะ ใครผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมไปที่คาเฟ่ได้นะคะตอนนี้กำลังจัด ธีมคริสต์มาสแล้วก็ฉันสิบอกเด้อ ขั้นผู้เบานี่อยากไปเบิ่งผู้สาวให้ไปคาเฟ่แอนอรดี นี่ล่ะนี่อิหยังเกาะ มาลองเดอนี่ผู้สาวหลายหลาย ผู้สาวไปถ่ายรูปผู้สาวนักศึกษา หลายอีหลี เจอกันนางรองวันวาเลนไทน์ค่ะ ขอบคุณใจส้มจากพี่ พัตซี่ ถูกไหมเนี่ย
เอาไว้จอดไว้ มีความว่าน้ำส้มสมุนไพร
รู้เลยโชว์ปีหน้าจึ้งแน่ โชว์ ของแอนเหรอคะ ถูกค่ะ เก่ง เมื่อไหร่จะมานวนครอีก อยากไปอีกค่ะ ส่วนมากนวนคร สมัยก่อนก็เป็น อะไรนะพี่บิ๊กซีเหรอ
ใช่ครับ
บิ๊กซีนวนคร
ร้านเราของบิ๊กซี ของเรา
บิ๊กซีนวนครนี่โหบ่ ผู้บ่าวทอมหลายเด้ คันไปบิ๊กซีนวนครผู้บ่าวทอมสิหลายแฮง หน้าเวทีนี่ ผู้ใดส่งหน้ากาก อุ้ยพี่พาซี่มาเปย์อ่ะ ขอบคุณพี่นารุมนนะคะ ในแอนแฝดบ่มาจ้าน้องอยู่ขอนแก่นหลายมือแล้ว พี่แอนมางานที่กรุงเทพ มา ติดตามน้องเพชรน้องพลอย <laughs> แมนบออันนี้แต่น่ารักคือแบบเวลาไปบางพื้นที่เราจะรู้ว่าแบบเป็นยังไงเพราะว่าไปบ่อยไง <laughs> นวนครแหลงทอม ไอ้ฝ่าเดมันเทศ มีแฟนไปครับ บอจ้าผัวบ่ให้มี <laughs> บ่คันมีแฟนจ้า สามีไม่อนุญาต โหยคุณอรดีไม่เห็นนาน เอียง มึงจะเว้าเรื่องหยัง <laughs> มึงจะพากันเว้าเรื่องหยัง ไปงานที่ลาดยาวค่ะ อีกกี่โลคะพี่หมด
37 โล ใกล้แล้ว
ขอบคุณใจส้มค่ะ พี่น้ำหวาน ว้าว ขอบคุณพี่พาซี่อุ้ยน่ารักจังเลยอะค่ะ ขอบคุณของขวัญ เอาฉันออกจากบ้านปุริสายเนี่ยไม่ออกจ้า
เข้าแล้วห้ามออก
เดี๋ยวเจอยายจ้ายายอยู่ละอ๋อคุณยายคุณยายม็อก มาค่ะอุ้ยคุณยายคือเล่น TikTok เป็นแท็ก วันนี้งานงิ้วลาดยาว คืนที่เท่าไหร่เนี่ย น่าเป็นคืนแรกไหม
ไม่แน่ใจ
แต่งานเวทีใหญ่มาก แล้วก็วันนี้ก็จะเป็นโชว์ใหม่ของอรดีแบนด์ด้วยนะคะ มาลุ้นกันว่า
ช่างไปตัดตรงที่ใส่ถ่าน
สวยละ เอาแล้วเมื่อวานใส่ยังไง
ไม่รู้เหมือนแก
เอาเขาไม่ได้เปลี่ยนทุกวันเหรอ
น่าจะไม่เปลี่ยนหรือเปล่า
เปลี่ยนสิ
ไม่รู้เหมือนกัน
ปกติฐานไม่อ่ะคือเปลี่ยนทุกวัน มันกรีดออกได้ไหม คิดถึงค่ะ เดี๋ยวโทรหาพี่ป้อก่อน ตื่นหรือยังวันเนี้ย ลืมไง โฮ้ย พี่แอนคิดว่าผ่อนบ้านกับซื้อสดอันไหน คุ้มกว่าคะพอดีตอนนี้กำลังซื้อสดไปเลยจ้ะ ผ่อนก็บานปลายไง ซื้อสดไปเลย10 นาทีที่แล้ว
มี
พี่ ลืมเว้นไอ้ที่ ใส่ฐานไม้อ่ะ ไม้อ่ะที่เราเอามาติดเพชรอ่ะ
ครับ
เออหนูก็ว่ามันเอาออกได้แต่ว่าตอนคือตอนเนี้ยมันหนูกำลังใกล้จะถึงแล้วแหละ มันสามารถกรีดออกหรือว่ายังไงมีวิธียังไงบ้างคะ
ใช้คัตเตอร์กรีดออกครับ
อ๋อใช้ได้ ค่อยๆค่อยๆนี่ออกแล้วก็ค่อยค่อยค่อยวางลงใหม่เนาะ อ๋อ ได้ได้ได้ค่ะ ได้ได้ได้ค่ะพี่ ฮะ อะไรนะ เอาเหรอ ออกมาจากบ้านเรานู่นเหรอคะ เอาเหรอ อ๋อ แกอยู่นครสวรรค์ละ โอเคอุ่นใจ
อ่ะแล้วให้แกก่อน
เหมือนมีผู้ปกครองมาด้วย อุ่นใจเหมือนมีผู้ปกครองมาด้วย โอเคโอเคค่ะถ้า หนูใกล้จะถึงแล้วเนี่ยหนูจะเข้าไปหลังเวทีเลยเพราะว่า อีกประมาณ30 กิโล ถ้าเกิดพี่เข้าไปก่อนก็เดี๋ยวไปเอาไมค์กับพี่ออฟเลยก็ได้ค่ะ ได้ค่ะค่ะ โอ้เขามาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วมั้งเนี่ย
มาเมื่อเช้าอ่ะ
หรอ14 เมษาพะเยาใช่ค่ะใช่ค่ะเราจะไป เล่นสงกรานต์ที่กวานพะเยานะคะปีนี้ มีสุโขทัยแล้วก็มีที่กวานพะเยา สุโขทัยตั้งแต่วันที่12 13เลยมั้ง ดีค่ะ ยังไม่ได้เรียงสคริปต์เลยแต่ว่าส่งพยาไปให้ไอยูโรละ เรื่องสคริปต์ข้าบอกเจ้าของเลยไหม อันส้มน้ำหนามันเป็นอีหยังหั่งหลองหั่งหลงไปทั่วไปถีบไปโอ้ยเป็นอีหยังวะ มันจะมีจิตหนึ่งที่มันมีความรู้สึกว่ามันจะมีติดปาก กับสิ่งที่มันถูกต้องติดปากเนี่ยคือมันจะเป็นอีกท่อนนึงแต่สิ่งที่เราร้องไปเรื่อยๆเนี่ยก็คือมันก็เป็นความถูกต้องแบบตามอันนี้ของมันแม่นบ่ล่ะ แต่อีติดปากนี่ก็ติดปากก็นั่นล่ะ บัดนี้เวลาคือ เหมือนจะพยายามจำใช่ไหมจำเนื้ออย่างเงี้ย กะสิไปอันจำมันแต่อีติดปากกันไหม ก็เลยบ่ได้จักเทื่อ น้องสองห้องพี่แอนมาไหม วันไหนอะคะ มีพี่บอยมีกลุ่มปิดไหมคะ ไม่มั่นใจเลยค่ะลองถามพี่บอยนะคะ พี่ไม่รู้เลยอะ ท้องอ๋อไปไม่ได้โอ้เสียดายจัง วันที่1อยู่ที่กาชาด101ค่ะ ปีหน้าเจอกันเดี๋ยวจะเอาของไปฝากFC พะเยาโอ้เจอกันนะคะพี่ ขอสปอนเซอร์วันที่ 7-8 นี้ที่สนามหลวงได้ไหมครับ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ช่องจริงสวัสดีค่ะ มื้อนี้เขามาไลฟ์ใน TikTok อยากงามเพราะว่าบ่ทันได้แต่งหน้า เสียดายมากเลยไม่ได้ไปเจอกันเลย นั่น ที่สุด เฮงๆปังๆขอให้รวยๆนะคะขอให้งานเข้าเยอะๆเลยค่ะขอบคุณที่มาเปย์ของขวัญนะคะ <laughs> หางศิลป์มื้อนี้ก็เลยมาไลฟ์ งานงิ้วจตุรัสเด้อจ้า สู้ๆเด้อ ปัญหาหลายอีหลีล่ะเข้าใจอยู่เข้าใจอยู่เห็นจ่มเห็นหยังก็โอ๊ย สิว่าแนวใด ขนลุกปู่แอนอรดี แรงมาก ไม่ได้ค่อยมาไลฟ์ค่ะก็ส่วนมากสิไปในอั่น เขาเอิ้นว่าบ้านหยังล่ะ บ้านลุงบ่ <laughs> บ้านหยังบุส่วนมากสิไปอีกแพลตฟอร์มหนึ่งบ่ค่อยได้มาไลฟ์อยู่ในนี้จ้า ตอนเช้าได้เห็นหน้าลูกก็มีแรงสู้ต่อไป บ้านฟ้า ไม่ใช่บ้านฟ้า งานงิ้วโพนทอง บ่มีฉัน โอ้เจ้าก็เว้าไปเรื่อยๆเนาะ ใช่อจจ ไม่มีก็ไป ใจหมอลำใจเกินร้อยก็วงพี่แอนนี่แหละ ผมหงอกแล้วเหรอครับ ไม่มั้งคะ
ไฮไลท์
เจ้าอย่าเฒ่าเด้อ อย่าให้เห็นเด้อว่าเฒ่าอั่นเฒ่าเลย โอ๊ย หน้าพี่นะขนาดผมไม่หงอกแต่หน้าพี่ก็ไปแล้วแหละหนูว่า พอกดเข้าไปดูแล้วนะ คนบ้านหนองตางูน่ารัก เหมือนแบบว่า เหมือนอยาก ระบายอะไรอยากพิมพ์อะไรก็พิมพ์จริงไง
เหมือนจะชวนคุย
แต่มันตลกมันไม่ใช่อะไรมันน่ารัก คนบ้านหนองตางูน่ารักมากจริง
ซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรา
น่ารักน่ารัก ตอนมาเพชรบูรณ์สวยมากเห็นครั้งแรกจริงเหรอ เดี๋ยว ขอสามท่าบัดตีแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ หนึ่ง สอง สาม พอมาถึงวัยที่แบบว่า อีกเจนหนึ่งอะเนาะมันก็จะมีความรู้สึกแบบ เซลฟี่ยังไงก็ไม่สวยอะถ่ายรูปเจ้าของเลยกับบ่งาม ถ่ายไว้เยอะมากเลยเด้ในโทรศัพท์แต่ว่าไม่เคยเอาลงโซเชียลเลย อยากอาย บ่คือเก่า สมัยอายุ21 22นี่โอ้ย ถ่ายมุมไหนก็งาม นวนคร ปังเวอร์อยากมาเติมแอร์มาเจอกันนะคะวันนี้อยู่ลาดยาวค่ะงานงิ้วลาดยาว งานงิ้วนี่น่าจะให้ดูฟรีนะพี่เนาะใช่ไหม เป็นแฟนคลับมา5 ปีจะเจอตัวจริง เราต้องมาเจอกัน มาลุ้นกันว่าวันนี้พี่แอนจะร้องเพลงถูกไหม เดี๋ยวพี่จะไลฟ์ให้ไปถึงงานเลย ไม่ต้องอาย สวัสดีค่ะลูกแอนสักวันแม่จะมีโอกาสได้จับมือค่ะแม่ขอบคุณค่ะแม่พนารัตน์ นครสวรรค์เนาะ <laughs> เมืองกาญใช่ไหมมัน ถึงแล้ว ไม่ใช่ ลาดยาวนี่มันออกจากตัวเมืองมาอีกบ่
30 กิโล
นวนครสนุกมากขอบคุณค่ะ จับมือได้เลยมาเจอกันนะคะ เราเป็นมะเร็งเวลาเหนื่อยจะเปิดเพลงคุณแอนฟัง
หลับ
โอ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอให้ มีพลังใจแล้วก็พลังกายที่แข็งแรงนะคะ หนูเชื่อว่า ถ้าพลังใจดีอ่ะมันจะทำให้ทุกๆอย่างดีขึ้น คุณแอน แม่เห็นแอนอยู่ภูกระดึงอ้าว
ไปทางไหน
แม่ยังบอก แม่ยังไปหาบอกคนเด้อก็เจ้าสิบ้า แม่หนูไม่ได้ไปภูกระดึง
ทางผ่านก็ไม่ผ่านนะ
โอ๊ย แม่หนูอยู่
ตอนนั้นเราไป
ไม่เราไม่ได้
วังสะพุงเฉย
วังสะพุง
อ๋อ ไปเมื่อกี้ที่วังสะพุงหรือเปล่า แม่เอาดๆ
ฮัลีโหล
แล้วเจอตรงทางแยก
คนคล้ายหนูหรือเปล่า แม่
เอาออกตอนไหนใช่วะ
คนเลยสิเข้าใจผิด อ๋อรูมเมทเขาโทรมา
ๆสรุปเข้าห้องบ่ได้
อยู่ห้องหา
พาดผมหงอกอีหลีล่ะ
ใช่ power bank ก็อยู่ห้องเพราะเอาลงจากรถแล้ว
หงอกคักหงอกแน่
อยู่ในห้องไหม
กรรมพันธุ์เป็นคนผมเส้นใหญ่ยักษ์โศก
ไปหาค่ะ
เจอกันที่ร่มเกล้าดีใจน้องแอนอ่านคอมเมนต์น้องเพชรน้องพลอยไม่ได้มาค่ะคุณดาดาเพชรพลอยอยู่ขอนแก่นค่ะ
ไม่เลยจ้ะ
เออสมุย เอาจริงปีนี้ไปใต้น้อยมากนะ ปีที่แล้วเยอะ เยอะกว่า ปีนี้มาเหนือ ผมกับคนขอนแก่น คนใส คนใส เอาหมายถึงเสียวน้ำคนขึ้นน้ำใส <laughs> คนใส ไม่ใช่ผมงอกอ๋อ งอก จักน้อยนี่สิได้ยอมปิดผมงอกไว้ได้นี่คือยายแตน เสียดายไม่ได้ไปเอ้าทำไม ไปพะเยาพี่ไปดู เมื่อกี้ไปวังสะพุงมาใช่แต่ว่าไม่ได้ไปภูกระดึง วังสะพุงกับตั้งแต่วันที่อะไรหนาวๆน่ะ14บอก
ใช่
ตั้งแต่เดือนที่แล้วอ่ะ20
28
ลาดยาว 4 ทุ่มค่ะคืนนี้คุณแพร กินข้าวขาหมูด้วยกันค่ะ เคยมาเล่นบ้านแท่น ไม่เคยอินกับนักร้องคนไหนเลย จริงหรือเปล่าขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นจะซื้อมาใส่อะ
น้องบาสสวัสดีค่ะ
กระเป๋า
ไหน
ตาม
อ๋อ
ที
งานนิวพลทองไม่ได้ไปแต่ว่ามีพี่บอยนะ
กระเป๋าสะพาย
ใจเกินร้อยใจเกินร้อยไปอยู่
ซื้อมาใส่
ถ้าบอกวางไปห้อง